จมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ครับประมาณนี้
ทีนี้น้องๆทุกคนลุกขึ้นนะคะทุกคนลุกขึ้นนะคะทำนะคะห้ามผิดนะคะตรงไหนผิดจะได้
ขอให้พี่โปร
ลุกขึ้นทุกคนเลยค่ะเชิญค่ะเชิญ
คุณครูได้เตรียมตัวอนามัยด้วยนะคะ
ขอให้พี่ๆได้ลองดูแต่ละแถวด้วยครับ
เราเป็นเครือข่ายอาสายุวธรรมรักษ์นะคะ
ทุกท่านเลยค่ะเราเชิญทุกท่านนะคะร่วมสนุกด้วยกันนะคะวันนี้เรามาแบบสบายๆนะคะ
เก้าอี้กับโต๊ะยังเกะกะอยู่สักหน่อยมันจะหายไปในพริบตา
พร้อมนะคะ
พร้อมนะครับพร้อม
พร้อมไหมพร้อมหรือยังคะ ไม่เอาค่ะพร้อมแล้วยังไงพี่โก้
ดูครับดูพี่โก้
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่น
เต้นตื่นเต้นเอาใหม่ค่ะพร้อมหรือยังคะ ไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยเอาใหม่ค่ะ3 4พร้อมหรือยังคะ สายหน่อยค่ะสายหน่อย
อย่ายอมสายเยอะ
เราไม่ใช่หุ่นนะครับเราต้องสายด้วย
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยค่ะ3 4
ครับ
สวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา
ครับ
สวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา
เอาพร้อมครับตาหูจมูกปากตา
หูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
เอาพี่ครับจับหน่อยใครผิดเมื่อกี้ใครผิดลองจับดูสิครับเอาใครผิดดูดิเอาครับจับครับจับเลยจับเลย เอาครับขอให้พี่จับเลยนะครับคุณไหนที่คิดว่าผิดนะครับ เอาออกมาเลยครับ
ๆขึ้นบนเวที
มาแล้วครับออกมาแล้วคนผิดออกมาเลยครับคนผิดออกมาเลย พี่ครับขออีกประมาณ
ขอเพื่อนหน่อยค่ะขอเพื่อนหน่อยเอาอีกรอบนะคะ อันนี้ง่ายไปหรือเปล่าพี่แซค
ง่าย
เอาแก้วเวลาขันโอ่งดีกว่า3 4
ใครที่โดนจับแล้วขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ขอเพื่อนอีกค่ะขอเพื่อนอีก น้อยไปค่ะน้อยไป เอาใหม่ค่ะ3 4
ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาเอาจับเลยครับมีด้านหน้าด้วยด้านหน้าด้วยโก้โก้ด้านหน้าครับแค่ด้านหน้าเลยเชิญครับ มาแล้วครับมาแล้วมาเลย
ได้เยอะหรือยังคะโอ้เยอะแล้ว
โอเคครับพอแล้วครับพอแล้ว
เชิญพี่ๆด้วยพี่ๆขึ้นบนเวทีเลยค่ะพี่สตาร์ เราอยากได้คุณครูใช่ไหมคุณครูต้องเอาแบบใหม่ค่ะคุณครู ทีนี้นะคะตามวัฒนธรรมไทยเรานะคะ
ขึ้นอีกครับขึ้นอีกเดี๋ยวหัวครับ
ตื่นเช้ามาเราต้องเจอกันเราต้องทำอะไรคะต้องสวัสดีกันใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปจะให้สวัสดีก่อนนะคะ พี่ๆลองทำท่าเพลงสวัสดีนะคะ
เพลงสวัสดีพี่โก้เชิญพี่สตาฟขึ้นมาก่อนครับ
พี่โก้เชิญ ทีนี้ดูพี่เขาทำนะคะแล้วก็ทำตามพี่โก้นะคะ
พี่หญิงครับพี่หญิงพี่หญิงนี่
พี่โก้โชว์ให้ดู
อยู่หน้าพี่หญิง
พี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะพี่ ไม่ตื่นเต้นเลยพี่ไม่กระฉับกระเฉงเลยเอาใหม่พี่พร้อมหรือยังคะ3 4สวัสดีน้องสาวผิวเจ้าขาวผ่องพรรณดังสวรรค์ลงมาแต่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 งสายตางามผ่านไปสายตางามผ่านมาทำให้พี่ฝันละเมอ เชิญเข้ามาน้องสาวเชิญเข้ามาน้องสาวเจ้าอย่าได้อย่ากาย เจ้าอย่าได้อย่ากายมาให้พี่ชื่นหัวใจมาให้พี่ชื่นหัวใจ นะคะสวัสดีตอนเช้านะคะ จำได้ไหมคะน้องๆไปอีกรอบไหมคะ พี่อยู่ยืนสลับกับน้องๆเลยค่ะพาน้องทำเลยค่ะ สวัสดีสวยนะคะยังไงก็เซ็กซี่นะคะ อ้าวพร้อมยังคะ น้องไม่ตื่นเต้นเลย เอาใหม่ค่ะพร้อมยังคะ พูดด้วยค่ะน้องขา นะคะ
เอาใหม่นะครับไม่มีเสียง
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่3 4พร้อมยังคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทีนี้ก็สวัสดีตอนเช้ากันนะคะ3 4สวัสดีน้องสาวผิวเจ้าขาวผ่องพรรณดังสวรรค์ลงมาแต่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 งสายตางามผ่านไปสายตางามผ่านมาทำให้พี่ฝันละเมอ
โก้นะครับ
เชิญเข้ามาน้องสาวเชิญเข้ามาน้องสาวเจ้าอย่าได้อย่ากาย เจ้าอย่าได้อย่ากาย มาให้พี่ชื่นหัวใจมาให้พี่ชื่นหัวใจ พอหรือยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมมีเกมให้เล่นอีกเกมหนึ่งอ่ะพี่ตามขึ้นมาก่อนครับพี่ตามขึ้นมา อ่ะ เชิญนะครับ ดูพี่โก้แล้วก็พี่บิวแล้วก็พี่หญิงนะครับ เพลงนี้ ผมจะพาไปกินสับปะรดนะครับพาไปกินสับปะรดที่ไร่นู้นตรงนู้นนะครับ เชิญพี่นนท์ด้วยฮะ มือกลองฮะ ดูสับปะรดของดูสับปะรดพี่ตามก่อนนะครับก่อนเราจะดูผู้ที่ได้ทำโทษครับ 3 4ฮุเลฮุเลฮุลาฮุลาสับปะรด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 เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือทำไมมีเกลือก็ไม่ต้องจิ้มอะไรสับปะรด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 
อันนี้เราจะบริหารที่ข้อเข่าแล้วก็ข้อเอวนะคะนอกจากเราเต้นเราก็ได้
ขอเชิญ 1 2
กำลังออกกำลังกายด้วยนะคะ ทีนี้ขอดูน้องขอชมน้องหน่อย
เอา5คนนะครับ5คน1 2 3 4 5
คนไหนทำสวยจะได้ลงก่อนนะคะ
เชิญก่อน กลุ่มไหนทำสวยจะได้ลงก่อนนะครับกลุ่มไหนไม่ทำอาจจะยืนต่อนะครับขึ้นมาครับ5คนแรกครับ พี่โก้นำหน่อยพี่โก้ ทำไม่เหมือนไม่ได้ลงนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมครับ นี่แหละตัวค่าย เอาใหม่ครับเอาอีกรอบอีกรอบ พร้อมหรือยังครับ
เดี๋ยวแข็งแข็ง
นะครับ พร้อมนะครับ3 4ฮุเลฮุเลฮุลาฮุลาสับปะรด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 เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือทำไมมีเกลือก็ไม่ต้องจิ้มอะไรสับปะรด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  เพื่อนๆข้างล่างว่าทำดีไหมครับนี่ ดูอีกทีมครับดูอีกทีมก่อนถอยหลังมาก่อนครับอีกทีมหนึ่งขึ้นมาครับ เชิญครับเชิญครับ ดูทีมนี้ครับพี่บิวครับนำพี่บิว พี่บิวนำทีมนี้สองทีมนี้จะแข่งกันนะ เอาพร้อมหรือยังครับ เอาใหม่ครับอีกรอบอีกรอบเอาสวยๆไม่งั้นไม่ได้ลงแน่ พร้อมหรือยังครับ พร้อมนะครับ3 4ฮุเลฮุเลฮุลาฮุลาสับปะรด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 เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือทำไมมีเกลือก็ไม่ต้องจิ้มอะไรสับปะรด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 ไม่เป็นไรครับขอเชิญลงไปกันครับ
จะเห็นว่าพี่เขาเอวอ่อนนะคะเพราะว่าพี่เขาเป็นหางเครื่องหมอลำด้วยนะคะ
ครับเชิญเลยครับ ครับ
ถ้าพวกเราได้ชมหนังนะคะภาพยนตร์ที่รักนะ สารคามพวกพี่เขาก็ได้แสดงด้วยนะคะ
เอาครับเดี๋ยวผมขอ รู้จักก่อนครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออดิเทพภูริมาศครับ
ชื่อเล่นเหรอครับ
ชื่อท็อปครับผม
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนดงวังพิสัยนวการที่2ครับอำเภอนาดูนครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
พลอยพิมพ์
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ดงวังพิสัยนวการที่2
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ บิมค่ะ ชื่อ อรสาศรีเสมอค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนชื่นชมพิทยาค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ ชื่อธวัชชัยแข็งฤทธิ์ครับ เรียนอยู่โรงเรียนมนุกรมครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อประชันแสงจันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อโฟมครับ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองโป่งครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อรัตนเพชรครับ
แป๊บหนึ่งนะครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นเอาใหม่ ผมฟังไม่ทัน ครับ
ชื่อเล่นชื่อนุรัตนเพชรครับ เรียนบ้านหนองกุงครับ
ครับครับ ฟังไม่ทันเหมือนกัน
จะสอนอะไรอายเดี๋ยวอายตกเวทีนี่
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
จุฑามาศร่วมเงินชื่อเล่นชื่อเพชรค่ะโรงเรียนหนองโควิทยาค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยาพรพิจารชื่อเล่นชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ยานภาเท่าผาค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กโรงเรียนบ้านหนองขามแสดงค่ะ
ครับตบมือให้เพื่อนๆพี่น้องเราด้วยครับ